สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้แคนดี้จะพามาไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของในเมืองอุดรนะคะ ที่คนส่วนใหญ่ชอบมากราบไหว้และขอพรกัน แล้วก็คนต่างจังหวัดคนกรุงเทพก็มานะคะ คือศาลหลักเมืองค่ะ เอาแดดร้อนนะ
เอาไปนะ ตรงไหน ตรงไหน หาไม่เจอ ต้นนี้เหรอ
ตรงนี้คือจุดให้บูชา ดอกไม้ธูปเทียนนะคะ ไปไหว้ในบริเวณนี้จะมี3จุดให้ไหว้นะคะ ก็คือ 1จะเป็น พระโพธิ์ทองนะคะ สักการะพระโพธิ์ทอง จุดที่2จะเป็นองค์พระหลักเมือง จุดที่3จะเป็นท้าวเวสสุวรรณ นี่คือจุดที่2นะคะ วันนี้ มีคนเอาหัวหมูมาแก้บนถวาย นี่คือจุดที่สองนะคะ สักการะพระหลักเมือง ข้างบน นี่คือเสาหลักเมือง ของคนอุดรของเมืองอุดรนะคะ มีเซียมซีให้เสี่ยงทายกันด้วย
ครับ
วันนี้น้องริชาร์ดมาด้วยนะคะแล้ววันนี้เรามาสองคน ปาเรามาทำบุญต่อ ไป
ว่า พื้นโคตรนุ่มเลย
จุดต่อไปจะเป็น สักการะท้าวเวสสุวรรณนะคะ
ทางไหน เฮ้ย
เราเจอตัวอะไร ตรงนี้คือจุดท้าวเวสสุวรรณ
เอา ของหมูตก ไม่ละ
สวัสดีค่ะ วันนี้ช่วงเช้าเราก็ได้ไปขอพรกับ ศาลหลักเมือง แล้วก็ไหว้พระโพธิ์ทอง แล้วก็ พระ ท้าวเวสสุวรรณนะคะ เราไปขอพรมาแล้วที่ศาลหลักเมือง คราวนี้แคนดี้น่ะ ช่วงบ่ายแคนดี้ไปซื้อปลาไหลหน้าเขียงมาจากตลาดเลยนะคะ ได้มาคู่หนึ่งเนี่ย แคนดี้จะเอาไปปล่อย ไหนน้องทัฟฟี่ ทัฟฟี่สนใจปลาไหลมากเลยเหรอลูกจ๊ะเอ๋ มักแหงหลายของแปลกๆ <laughs> ทัฟฟี่ เดี๋ยวแคนดี้เขียนคำอธิษฐานแล้วนะคะ แคนดี้จะเผาลงไป แล้วก็เอาขี้เถ้าลงไปในปลาไหล แล้วก็ ต่อจากนั้นก็เราจะเอาปลาไหลไปปล่อยอยู่ที่หนองประจักษ์นะคะ สวนสาธารณะหนองประจักษ์ โอเค นี่เราถ่ายคำอธิษฐานคำขอพรไปแล้ว ที่มีชื่อนามสกุลเรา นี่ เป็นขี้เถ้าแหละ คราวนี้เราจะรอให้มันหายร้อนก่อน ดูปลาไหลอีกรอบหนึ่งนะคะ คู่นี้แคนดี้ซื้อมา50 บาท ซื้อมาจากตลาดเลย ตลาดสด ตอนเทขี้ผงขี้เถ้ากระดาษที่เราเผาลงไป ลืมถ่ายเพื่อนๆ นี่แล้วนะเราเทลงไปแล้วนะคะ ถึงแล้วหนองประจักษ์ไหนดูสิจ้าเอ๋ไหนดูปลาไหลเรา เห็นไหม ไม่เห็น เดี๋ยวนะคะ ดูบรรยากาศ โอ้นกพิราบอยู่ไป เดี๋ยวเราไปซื้ออาหารปลาด้วย ไป เดี๋ยวแคนดี้ถ่ายเลยนะ เอามือ นิชา โอเค มาเดินอ้อมมา นิชาซื้ออาหารปลาด้วยลูก เอาอันนึง เอา20เอาอันไหนอันนี้เหรอ เอาขนมปังไหม เอาขนมปังเนาะ เอาสีชมพู ไป ไปทางนู้นอีก ริชาร์ด ไปใกล้ๆหน่อย เราเจอปลาช่อน นิชาร์ดโยนขนมปังไปเลย เดี๋ยวปลาช่อนจะได้กิน นี่ไง ปลาช่อนกินแล้ว นี่ปลาไหลของเรา ปลาไหลของเรา ปล่อยเลยซะ ไปดีนะ ขอให้มีชีวิตใหม่ มีอิสระ สาธุ ให้มีชีวิตที่ดี
วางระเบิดไปแล้ว
มันจะมุดดินละ ปลาไหลจะมุดดิน ให้โยน มันชอบอยู่ดินไงปลาไหล เดี๋ยวหาอะไรเขี่ย มันจะมุดแต่โขดหิน ให้ปล่อยให้เขาอยู่ในนี้แหละ ถ้าเขาอยากอยู่ตรงไหนปล่อยเขาเลยลูก
ปลาไหล
ปลาไหล
ปลา
นิชาโยนไปทางนู้นหน่อยแล้ว อ๋อ เขาชอบอยู่ดิน นกก็หิวโหย โอ้ย นกก็มาแย่งปลา ดูสิ มันไม่ไปเลยเหรอ
ใช่ ปลาไหล ก็อย่างเงี้ยแหละ
มันชอบอยู่ใต้ดิน นู่นนู่นปลากินแล้วน่ะ เห็นไหม
ปลาไหล Come on, sir.